โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว TPGamerTV ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมเป็น map Blox Fruits นะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีปั๊มฮาคิสังเกตนะครับ ให้แบบว่าไวๆเลยนะแบบเห็นไกลๆแบบให้มันปั๊มขึ้นไวๆนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเช็คกันก่อนครับว่าฮาคิสังเกตผมเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้เช็คกันก่อนว่าตอนนี้ฮาคิสังเกตผมมันอยู่ที่ 2,390 นะครับ 2,390 งั้นเดี๋ยวเราไปจุดที่เราจะปั๊มกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เราจะปั๊มกันแล้วนะ วิธีปั๊มอย่างง่ายนะครับผมก็ set home ไหมครับ กดตัวนี้บันทึกจุดเกิดไว้นะครับ โอเค แล้วก็มันจะมีมอนอยู่ฝั่งนี้นะ ให้เรากระโดดมานะครับ เปิดฮาคิสังเกต แล้วให้ปั๊มนะครับ มาปั๊มตรงนี้นะครับ นี่มันจะหลบได้7ครั้งนะ ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมจะหลบได้7ครั้ง แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากหลบได้มากกว่านี้นะครับ เราอยากหลบได้มากกว่านี้ เราก็ต้องใส่ผ้าคลุมนะครับผม ผ้าคลุมพาคาตานะ นี่มันจะบวกมาให้อีกนะครับ เราหลบได้7ครั้งใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพอเราใส่ผ้าคลุมนะ ผ้าคลุมมาดูกันครับว่าจะหลบได้ถึง9ครั้งนะครับ เพิ่มมาอีก2นะ แล้วก็จังหวะเนี้ยจังหวะที่มันตีอยู่นะ ให้เรากดเลือกเซิร์ฟเวอร์รอไว้เลยครับ นี่เลือกเซิร์ฟเวอร์รอไว้เลย ถ้ามันตีเข้าปุ๊บ เราก็ย้ายเซิร์ฟได้เลยครับ นี่จะทำการหาเซิร์ฟที่แบบว่าคนน้อยๆหน่อยนะ อ่ะกดย้ายเซิร์ฟได้เลย อันนี้เต็มนะ ก็หาเซิร์ฟอื่นนะครับ กดเข้าสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับ นี่ย้ายไปเลยครับ มันจะเป็นการรีนะครับ มันจะเป็นการรีฮาคิสังเกตนะครับ ถ้าเราย้ายแบบนี้นะ เราไม่ต้องไปรอเวลานะครับ นี่เราย้ายแบบนี้เห็นไหมมันจะรีกลับมา9ครั้งอีกแล้วเห็นไหมทีเนี้ยเราก็ทำวนไปเรื่อยๆครับ จนมันตันนะครับฮาคิตัน ถ้าเรื่องง่ายก็เลื่อนเซิร์ฟมาล่างๆนะครับ หาพวกเนี่ยสัก9ให้มันต่ำกว่า10อ่ะ มันจะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาแบบโดนตีปุ๊บเราก็กดย้ายได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมปั๊มง่ายมากนะครับผม นี่เห็นไหมพอมาอันนี้แล้วก็กระโดดข้ามไปครับ เปิดฮาคิกระโดดข้ามไป แล้วก็เลือกเซิร์ฟรอนะครับทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนตันนะครับผม จนตันเลยนะ พอเสร็จแล้ว พอเราโดนตีปุ๊บเราก็แค่กดย้ายเซิร์ฟนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นการเอาเฮ้ยมีคนตีกันด้วย ขออนุญาตไปเล่นหน่อยละกันนะครับผม ขออนุญาตเล่นหน่อยละกัน มีคนเขาตีกันนะครับ ขออนุญาตบวกนะเอาด้วยเอาด้วยครับขอสู้ด้วย ขอสู้ด้วยนะครับ ขอสู้ด้วย <laughs> มีคนเขาตีกัน <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอเคงั้นก็เล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม <laughs> ตีกันภัยก็ขออภัยนะเมื่อกี้เห็นตีกันอยู่นะผมอยากเล่นด้วยนะอุ้ยเขายิงว่าเขาไม่จบอันแน่เขาไม่จบว่า เขาไม่จบว่ะทุกคน มีคนไม่จบกับผมอ่ะ คนดูดิคนไม่จบกับผมอ่ะเรียบร้อยครับ ตายไปแล้วโอเคงั้นแล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับอุ้ยเขาจะไม่จบหรอเขาจะไม่ให้ผมปิดคลิปหรอถามจริง เขาจะไม่ให้ผมปิดคลิปหรอ ฮะ เฮ้อ เขาใช้ผลแมกมาด้วยเนี่ย เอาจริงถ้าผมแปลงเป็นผลพระนี่คือจบไปแล้วนะนี่ผมไม่ได้แปลงไงแล้วผมลองแปลงเป็นผลพระ นะครับแล้วผมไล่ตีก็คือจบแล้วนะเห็นปะมันจะตีไกลครับนี่จบเลย <laughs> จบเลยนะครับผม ดูดิว่าเขาจะยอมหรือยังนะเขาจะยอมหรือยังหรือว่าเขาจะมาอีก <laughs> อุ้ยเขาเรียกเพื่อนมาลุม เรียกเพื่อนมาลุมนะไม่เป็นไรผมกวาดหมดนะครับ ให้ลุมเลยผมอะ จัดกระบองเอเนลโชว์ไปนะครับ นี่ อยู่ดีไม่ว่าดีนะ <laughs> โอเคครับแล้วผมจะปิดคลิปได้ยังเนี่ยเลิกตีผม <laughs> ต้องไปแอบหลังตึกก่อนเปิดดูก่อนจะมาไหมไม่มาแล้วนะไม่น่ามาแล้วนะแอบแล้วคือผมแอบแล้ว เขาคงหาผมไม่เจอหรอกเฮ้ยมีคนแอบหลอยว้าว เดี๋ยว คลิปนี้มาสอนฮาคิสังเกตเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทำไมมันเป็นคลิปที่ต้องมาตีคนวะเนี่ย งั้นผมจบเลยแล้วกันนะไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะงั้นลากันไปก่อนครับผมอันนี้ก็เพิ่งไปจัด skin อดัมมานะครับอุ้ย ไม่จบแล้วค่ะจะไม่จบแล้วเนี่ยไปแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ